เบอรี่เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ย
ลอง
ข้างหลังข้างหลัง
นะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทยและ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ
ใช
วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ
่
กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มาสุ่มของนะคะแต่ว่ามาเล่นเกมให้ดูเนาะนะคะ
เยอะจัด
ยังไงก็ไปรับชมกันได้นะคะ เวลาเราเล่นเนาะนะคะ
หนึ่งสอง สองตี
ลงท้ายเมืองไปดันเมือง
อืมโอ้ยสาม
สามเลยเหรอ
ไม่น่าจะมากกว่าสามอ่ะเราไปฝั่งกระหย่อมนี้ไหม
เฮ้ย ตรง mark มีคน
สามเลยสามเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเออไปก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวดักเดี๋ยวโค้มให้ไปก่อน เบอร์สามไม่อยู่อีก
มากกว่าสามอะเออกว่าน่าจะแบบเศษเศษอะ
Watch out! Marked a location.
โอเคแล้วนะ ไหวอยู่ใช่ไหมนะ
ไม่ไหวเออมันเยอะเกินอ่ะ ออกก็ได้นะเอิร์ก
อืมอืมอืม
Marked a location.
ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง แล้วก็ลงมา
เพื่อนเอารถไปแล้ว
เพื่อนเราเหรอ
อืม
เอาชิบหายแล้ว
ไม่เพื่อนเอาไปตรงนั้นอะตรงที่เพื่อนอยู่
I need a weapon.
ไอ้ตี้เนี้ยขาดตัวหนึ่งว่ะ ที่ยิงจบไปเมื่อกี้
ช่วงไหนมาหน่อย
บ้านคู่นะ
อยู่หลังคาตัวนึง
เอาหนึ่ง
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ตรง mark มีคน
เออ มันเหลือแต่เพื่อนมันอ่ะ เล่นได้นะครับ
อือฮึ
มันน็อกตัวมันน่าจะชุบกันอยู่
ช้าก่อนช้าก่อน
หมด มันโดนอีกตีหนึ่งยิง
อืม
มีตีตรงนู้นนะตรงนั้น
ได้ละได้ละ โอ้เจ็บมาก
จริงโคตรเจ็บเลย เลิกเล่นก่อนได้
ได้ได้ได้ชุบติดละ
เออชุบทันชุบทันชุบทัน
ชุบเลยแล้วกัน ระเบิดไฟวิ่งหนีนะ
เบอร์สามยิงได้เพื่อนเบอร์สาม
Watch out!
นู่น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 อยู่หลังนู้น บอดหรือเปล่าวะ บอดยิงคนแน่เลย
มันดักเราอยู่แหละ
ใช่ใช่แต่ มุมบอดไม่เจออะ
ฉีกนู่นค่ะ
นี่บอดอยู่ตรงนี้ทางเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันยิงไปทางไหน อ้าวตายแล้ว
โดนยูซี่ปาดอยู่อ๋ออยู่นี่อยู่กำแพงอยู่กำแพง
Watch out!
ตาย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 
โอเค
เฮ้ย
ลืมส่อง มอง
airdrop ตรงเขา น่าจะบ้านกระเป๋า
ลงไปเรื่อย
ติดไมม็อกไหมเนี่ย
เออมีน้ำมันเติมไปยัง
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำมัน
เอ้ย กระโดดกบเป็นด้วยเหรอ
มีรถ UAC อะ
คนเฮ้ยเฮ้ยคน แล้ววิ่งหลบเหมือนคน
รถคุณปู่ปะวะ
ไอ้เขาเรียกอะไรวะใส่หูฟังชอบเรียก
เงียบเงียบแบบเงียบเงียบ
มันไม่ชุบกันแล้วเหรอ เฮ้ยมีรถมีรถมีรถเออมีรถกำลังไปชุบขึ้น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  ปักกี้เห็นปะ
อืมอืมอืม
จอดนะจอดมันจอด
ได้
นมเน ยังไงไส้แตก โอ้โหสูงเขียวโคตรเยอะ แบ่งได้นะ
มีเกือบ300เรามีเกือบ300
600อะตอนเนี้ย
โอ้โห เกิน
เก็บอะไรเยอะแยะ
เกิน
สายสเปรย์ของแท้ไง
มันมีตัวต่อที่มันแบบ ไม่หนักไหมวะ
อะไร
ว่าตัวต่อ สายแปลงสายอันนี้มันหนักมากเลย ถือแบบหนักมือ
สายแปลงอะ DIY ไง70 บาทเอง นี่ยังใช้อยู่เลยเนี่ย3 เดือน 3-4 เดือนแล้วยังไม่พัง มันก็สมราคาแหละ70-80 บาท มันก็ใช้ดีนะก็ไม่ได้แบบว่า ขี้เหร่มันไม่ได้อะไรนะ70
อืม
บาทนี่ดีกว่าไปซื้อตัวละ1,800มันพัง เป็นโรคอะไรชอบ ขี่ตามถนน
เคารพกฎจราจร
แล้วเป็นตลอดเลยนะแบบชอบขับตามถนน ขี่เลยวะ เดี๋ยวดูน้ำมันบ้านนี้นะ
โอเค
พอดีเราจอดรอวงเนาะวงมาพอดี ตรงนี้เป็นโกดังใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
โกดังตรงนี้บ้าน
เป็นโกดังที่มีเขา
มันมีแต่ตรงเล่นยากยากอะ
ลายเรา
ของไม่ล่ะสโมกเราเยอะปะ
เอิร์กมี6 ลูก
มี3เป็น9 <coughs> น่าจะได้อยู่ <laughs> ทำไมวิ่งเฉียงเฉียงกันนะ
<laughs> มันบั๊กรถอะ ถ้าขึ้นรถลงแล้วมันชอบบั๊ก
กดนอนเลย เล่นแถวนี้ก่อนแล้วค่อยดันเข้าไปเลย
ได้
ยากอยู่เหมือนเดิม
มันถ้าเล่นอ่ะมันต้องแบบเขาหน้าหรือไม่ก็แบบ เข้าเลยอะไรเงี้ย
ไปเล่นตรงนี้ก็ได้
คนมันจะมาซื้อของหรือเปล่าประเด็น
เยี่ยมมุมต่ำนี่หว่าลืม บ้านมีแน่เลย
อืม เบอรี่เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ ย
น้อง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 
ข้างหลังข้างหลัง
น้อง
ไอตัวนี้ตัวแรกใช่ป่ะแบบ
ใช่ใช่ใช่นี่ตัวแรก
เราต้องยัดไอ้เนี่ย
ซากรถเหรอ
ตรงนั้นอ่ะตรง นั้น
Watch out!
ซากรถอ่ะ มา
Watch out!
อืมอ้อมอ้อมนี่ได้ปะล่ะ
Watch out!
มีรถระเบิดด้วยอะตัวนึงไอ้คันทางขวามือ นี่หลุมแน่เลย
เมื่อกี้
นี่ไปขี่มา จอด เจอ
น้องน้อง
เพื่อนมาละ
ไม่รู้มากี่ตัวนะ
ระวังตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอเค
ระวังขวานะ
เช็คหลังก่อน
สวย <coughs> ตีนี้หมดนะตีไอ้ตีที่เรายิงตอนแรกอะ
โอเค
เหลือตัวไก่อะเมื่อกี้ได้ยินปะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ในบ้านนะ
เฮ้ย ตรง mark มีคน
รอรับมันอยู่
เฮ้ยแสดงว่ามันอยู่ซ้ายหมดเลยนะเนี่ยเราเล่นกลางได้นะ
ใช่ใช่ใช่ เราเข้าไปเลยเหรอ
เนี่ยเข้าไปรับตรงเนี้ย คิดว่าน่าจะรับได้อยู่ เล่นตรงอันนี้ได้นะ
ตรงไหน
ตรง AirDrop อ่ะ
อืม เนี่ยเอิร์กวิ่งพร้อมวงก็ได้ เดี๋ยวหลังมาอีก
ในบ้านเลย
อาจจะเฮ้ยย้ายหอดีมั้งเนี่ยไปอยู่คอนโดซะให้เรื่อง
ทำไม
เสียงรถแบบเออ
เสียงดัง
โคตรดัง
8 8 3 4 2 5 5ตรงนั้นน่าจะ <coughs> สองตี แต่มันหมดไปแล้วนี่หว่าระวังหลังนะตรงบ้านน่ะ
อืมอืมอืม
เบอร์3ระวังนะครับ คนนอนกลางวงให้ เพื่อนในทีมค่อยเล่นง่าย จริงละ
Watch out!
สไปเดอร์แมนด้วย ออกขวานะ
Watch out!
โอเค
ตรงนี้ รีบจังเพื่อน เห็นตัวเดียวนะ
Watch out!
ไปนู่นแล้ว
ยังน็อกอยู่
Marked a location.
หลังมีหลังมีหลังมี
หลังหินหลังหินเลิกหลังหินหินนี่หิน นี่
Watch out!
หลังยิงนะ
เหลืออยู่ในบ้าน
เออเราต้องปิดตัวนี้ใช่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 
หินตัวเดียวนะหินเนี้ย ต้องหินไป
ดึงยาแบบ ไปพร้อม
เดินนำฮะ งูไหมนะ ปิดขวาปิดขวา งู
Watch out!
ตรงนี้
ไหนวะ
หายวะ
ไม่มีนะ
ถอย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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เข้าวงดีกว่า รอรับพวกตัวในบ้านนะ ยาน้ำมันงูอยู่ทางซ้ายนี่แหละไอตัว
อืม
สุดท้ายเนี่ย รถอยู่ตรงไหนวะรถอยู่ข้างนอก วงเดือนอีกโอ้ยจะไปเอารถ
Watch out!
เกือบตาย
มานอนต้นเดียวกับผมอีกเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย มาถอยมาถอยมาครับถอยเข้ามา ไอตัวนั้นน็อกตายไปยังเอิร์ก
ไอ้ตรงนั้นอยู่นี่
Watch out!
ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายอยู่ต้นไม้ไกลๆตรงนั้น
โอเคโอเค มันต้องออกมาหาเราเล่นต้นไม้ได้นะ
เล่นหินได้ปะวะหินหน้า
ใช่เดี๋ยวเล่นหินให้
เล่นเลยเล่นเลย
สวยตรงนั้นน็อกตัวในบ้านน็อกหนึ่ง
มันอยู่ต้นไม้นี่นะ
Watch out!
เป็นเนินต่ำเหรอ ไม่เห็น
รถชาร์จมาอยู่หลังรถอยู่หลังรถน็อกน็อกน็อก อยู่บนบ้านตัวสุดท้าย
หมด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 เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวนี้
โอเคโอเค
Watch out!
นี่นี่นี่ต้นไม้นี่
Watch out!
มันอยู่เนินยังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วอะเรารอเลยก็ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นดีกว่า ยิงอะไรนะไม่ยิงนะ <coughs> เฮ้ย เรื่อง
จิ้ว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 
เกมแรกของมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
จะอีกสักพัก
เละ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ